ขวดยาสระผม ที่ใช้แล้วใช่ไหมครับเราเอามาทำเป็นประโยชน์ได้เลยครับ ขวดยาสระผมมีประโยชน์เยอะมากเลยครับถ้าเรานำไปใช้ครับ เดี๋ยวรับชมนะครับ สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องล้างขวดยาสระผมเราก่อนเลยครับล้างทำความสะอาดขวดยาสระผมเรา พอเราล้างได้แล้วใช่ไหมครับเราก็ได้ขวดเปล่าที่สะอาดสะอาดแบบนี้ครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็ ดึง หัวกดของปั๊ม ดึงออกเลยนะครับดึงออกแนวตรงนี้เลยครับดึงออกนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าเราเอาไปทำอะไรกันครับขั้นตอนแรก พอเราถอดออกไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็ได้เป็นแบบนี้ไหมครับแล้วก็เจาะรู ตรงนี้เลยนะครับ ตรงหัวปั๊ม เจาะให้ได้แบบนี้เลยครับ เราก็นำสกรูหรือน็อต มาใส่ครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ พอเราเจาะรูแล้วได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็นำมาใส่ ที่ตู้เราเลยครับ เห็นสังเกตไหมครับตู้เราด้ามจับหักครับด้ามจับดึงเข้าดึงออกด้ามจับปิดเปิดครับหัก เราเปิดไม่ได้ครับ เราเอาฝาปั๊มกด ใส่ไปเลยครับ ใส่ไขให้แน่นเลยนะครับ พอเราติดตั้งแล้วใช่ไหมครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราเปิดได้ง่ายๆเลยครับดึงออกนี้นะครับหรือเราจะเอาลงแบบนี้ก็ได้ครับ นี่เราก็ดึงออกครับ หรือเราจะขึ้นมาข้างบนนี้ก็ได้ครับ เราเปิดได้แบบง่ายๆเลยครับ เห็นไหมครับ วิธีที่สอง เราก็ตัดขวดแชมพูเลยนะครับ ตัดไปตรงนี้เลยครับ พอตัดเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรานำ ไปใส่กันเลยครับ ช้อน ตะเกียบสารพีที่ตักข้าวครับ วาง เกะกะเกะกะครับ เราเอาขวด แชมพูยาสระผม เอามาใส่ได้เลยครับ นี่สารพีนะครับเราก็ใส่ไปเลย ตะเกียบนะครับเราก็ใส่ไปเลย ช้อนใช่ไหมครับเราก็รวม ช้อนแล้วก็เอามาใส่ เราจะใช้เราก็หยิบได้ง่ายๆนะครับก็ไม่เกะกะอีกแล้วครับ วิธีที่3ใช่ไหมครับเราก็ถอด หัวปั๊ม ออกแล้วก็ดึง ตัวแกน ที่ดูด เอามาตัดแบบนี้เลยครับ ระวังความคมของคัตเตอร์ด้วยนะครับ พอเราตัดได้แบบนี้นะครับเราก็ ผ่าตรงด้านข้างบนออกครับ แล้วก็ ผ่าออกแบบนี้เลยนะครับ หั่นออกแบบนี้ครับให้ได้แบบนี้ เดี๋ยวเราก็นำไปใส่กันเลยนะครับ เราก็มาใส่เลยนะครับ ใส่สาย ที่ชาร์จแบตเรา กันสายเราหักสายเรางอสายเรากระแทกครับ หมุนเข้าไปแบบนี้เลยครับ นี่ครับ กันสายหักกันสายงอครับ นี่ครับใส่ไปเลยครับ ใส่ได้แบบสบายๆเลยครับ ใส่ได้แบบสบายๆครับหมุนไปเลยครับนี่ดันเข้าไปครับ วิธีที่3นะครับ นี่ครับ ทีนี้สายเราก็ จะงอจะอะไรแล้วก็มี ตัวรองรับกันสายหักสายขาดได้เลยครับ วิธีที่3ครับวิธีที่4ใช่ไหมครับ เราเอาแกนตัวดูดของปั๊มไปใส่ที่ สายโทรศัพท์นะครับเราก็ถอดหัวออกครับ ได้แบบนี้ใช่ไหมครับ เราไปหาไม้มาครับ เราก็เอาไม้มา ลองตัวรองปั๊มเราเนี่ยครับ ปั๊มของหัว แชมพูครับยาสระผมนะครับส่วนตัวล็อก แกนของหัวปั๊มแชมพูยาสระผมนะครับ ไปดูคลิปที่ผ่านมาได้เลยครับผมทำไปแล้วครับเราก็เอาฝาขวดนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาน็อต มายึด แล้วก็ไขลงไปให้แน่นเลยนะครับ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็เอากาวสองหน้าเรา มาแปะด้านล่างนี่เลยครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ตัดออกครับ เราเปิดประตูเข้าห้องมาแล้วลูกบิดคอยจะกระแทกปูนครับ กระแทกปูนแบบนี้ครับ จะเป็นรอยเลยเห็นไหมครับ เป็นรอยที่ลูกบิดกระแทกครับ ผมก็เลยทำตัวนี้มา หัวกดของแชมพูยาสระผมครับ เราก็ลอกกาวสองหน้าเลยนะครับ ที่เราแปะมาลอกออกนี้เลยครับ แล้วเราก็แปะลงไป ตรงนี้เลยนะครับ ให้ตัว ไม้ชิดกับปูนนะครับ แปะลงไปเลยครับ กดลงไปให้แน่น ทีนี้ประตูเราพอเปิดมา ประตูเราก็จะมากระแทกปูนครับดูนะครับ เห็นไหมครับ จะมีตัว คอยรับ เห็นไหมครับ ไม่กระแทกเห็นไหมครับ จะมีช่องเหลือครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ